อยู่ด้านข้างข้างขวา
อยู่บ้านเล็ก กำลังวิ่งไปกลางแบบ
เครื่องอยู่ข้างหลังนี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้
กดเฟซ
กดเฟซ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  มึงเห็นใครหรือ
นู่น
อ้าวไอ้เหี้ยซัดเพื่อนไปแล้ว เอาเพื่อนแม่งเปยับเลย วิษณุสองห้าสี่แปดเปยับเลย เอา
เปลี่ยนไม้
ผมจะเปลี่ยนเป้าไปหาจุกไม่เป็น อยู่กลางแมปนะ ข้างกลาง
ครับ กูโดนเข้าให้กูโดนเข้าให้
มันเอาจริงมันเอาจริงมันวิ่งตามไปซ้ายบนแล้ว
กูฉีก <laughs> กูฉีก
นี่อะไรปะ มึงย่องเหรอมึงย่องเหรอเพื่อน ไอ้ดิมึงย่องเหรอมามึงมา มึงมา What
ต้องรีบเอาเครื่องขวากลางกับขวาบนออก
เฮ้ยไม่ทันว่ะรอบนี้ไม่ทัน รอบนี้ผมไม่ทันแล้วนะ นั่นไงล่ะ เอาเอาเหี้ยทำไมตัวมันบั๊กขนาดนั้นนะ อะไรแล้ววะมันย่อไปไหนแล้ววะ ตัดมึงเอากูลงมาฆ่าอะไรเงี้ยไอ้สัตว์ มาดิ ลงปะล่ะ มาดิตามกูดิมึงมาดิ ปล่อยกู ปล่อยให้ฉันได้ลงอยู่
เปลี่ยนเป้าแล้ว
ตรงนี้
อ้าวไม้ตรงนี้หายไปไหน
ขอฉันรอ เยียวยาเธออีกที
มีมีมีเพื่อนวิ่งมามีเพื่อนวิ่งมา เอ้า ดีไปก้าวิ่งไปไหนอะโอ้โหมันใช่เวลา แกะโทเทมไหมเนี่ย ปั่นไปปั่นไปเครื่องเครื่องบ้านเล็กอะ ข้างบ้านเล็กอะ น่ะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งก็เลย แทนที่จะดึงกูก่อนไอ้เหี้ยห่วงแกะโทเทมไอ้ควาย
ตรงนิวแล้วใช่ไหม
ไม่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 มีคนวิ่งมาแล้วมีคนวิ่งมาแล้ว
ไอสัตว์แล้วแม่งเปลี่ยนเป้าเลยไง ไอ้เหี้ย มาไอสัตว์ มึงกับกูเจอหน่อยเพื่อน
ห่วงแกะโทเทมทำไม บ้าปะเนี่ย
ไม่ทันว่ะไอ้เหี้ยทัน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  ถึกกูถึกกูถึกกูอยู่นี่เพื่อนกูถึก
เว้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้โหเหี้ย
โหลากไปนู่นเลย
คนหนึ่งดึงไอ้คนหนึ่งทำอะไร แล้วเราวิ่งไปขวากลางละ เอามาไอ้สัตว์ดึงกูลงมาอีกเอามา ไอ้เหี้ยเอามา
อยู่เลยอยู่เลย
เดี๋ยว
เครื่องบ้านเล็ก เออล้มมาบ้างไอ้เหี้ย
กูล้มให้ก็ไม่ทำเหี้ยอะไรสักอย่างไอ้สัตว์
นอนไปเลยมึงยาวๆ กูไม่ไปจนกว่าเครื่องจะเสร็จ เริ่ม
มาว่ะ
สิบนะ เข้ารู้ป่ะ ตู้ตู้ตู้
เหี้ย
ตู้วิ่งตู้
ตรงไหนใช่ไหม
เข้าเข้ามา นี่ไงฉายไฟฉายไฟใช้มันฉายไฟ เห็นไหมนะ
บอด บอดนะจ๊ะน้องจ๋า
หาอยู่มันหาอยู่
หาอยู่มันหามันหาผมอยู่มันหาผมอยู่มันหาผมอยู่
วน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 กลับมาวนกลับมาตู้เดิมตู้เดิม
ผมได้หรือเปล่าอีกเรื่องนะ ไม่ได้วะพี่ดักวะ
ได้ทำได้ มาปะ ไม่มาเหรอ
ต้องฉีกว่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้พี่
บอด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 
ไม่ได้พี่ปั่นต่อละ
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
ทิ้งบอกนะ
ยังไม่ทิ้งยังไม่ทิ้งยังตามอยู่ มันเอาผมมันเอาผมไอ้เหี้ยนี่มันเอาผม
เล่นอยู่ตรงไหน
เล่นอยู่ขวาล่าง
ลากมาล่างกลางได้ปะ
วิ่งไป โอ้โหไม่ทัน
ไม่ทัน
ไปละลาก่อนเปิดออก กูจะปั่นไฟไม่เสร็จเครื่องเลยอันนี้สัตว์
เนี่ยจริงโผล่หัวมาดิกูจะไฟฉายส่องหน้ามึง เพื่อ <laughs> ไปดีกว่า มันเก็บ quest แล้ว
My Sunshine อ๋อไอ้เหี้ยมันมีบาร์บีคิว